เรื่องนิราศพระบาท เสนอครูนงลักษณ์ มาตชัยเคน รายวิชาประวัติวรรณคดี นิราศพระบาท ว่าด้วยเรื่องการเดินทางของสุนทรภู่ที่ต้องจากนางอันเป็นที่รักไปนมัสการรอพระพุทธบาท วันนี้พวกเราจะมาเล่าให้ฟังกันค่ะ พระสุนทรโวหาร นามเดิมภู่ หรือที่เรารู้จักกันทั่วไปว่า สุนทรภู่ ท่านอาศัยอยู่ในพระราชวังหลังกับมารดา และมีโอกาสได้ศึกษาเล่าเรียนวิชาการต่างๆ ในสำนักพระภิกษุที่มีชื่อเสียงคือสำนักชีปะขาว และได้เข้ารับราชการเป็นอาลักษณ์ราชสำนักในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยรัชกาลที่สองแห่งราชวงศ์จักรี ความเป็นมาของวรรณคดีเรื่องนิราศพระบาท สุนทรภู่แต่งนิราศพระบาทขณะมีอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี โดยบรรยายเรื่องราวชีวิตและอุปนิสัยส่วนตัวของสุนทรภู่โดยเน้นความรักที่มีต่อนางจันภรรยา โดยบรรยายผ่านสถานที่ที่เดินทางผ่านบางตอนสะท้อนชีวิตสาวชาววังและชาวบ้านตลอดจนวิถีชีวิตของคนในสังคมไว้ด้วย โดยมีเนื้อหาบรรยายการเดินทางขณะโดยเสด็จพระองค์เจ้าปฐมวงศ์ไปนมัสการรอยพระพุทธบาทณที่ วัดพระพุทธบาทราชวริต รูปแบบการแต่งนิราศพระบาท คำประพันธ์นิราศ และฉันทลักษณ์กลอนนิราศ สาระสำคัญ ให้ข้อคิดเกี่ยวกับการคบคนว่าไม่ควรเลือกคบคนที่คำพูดอันไพเราะ แต่ให้ใช้ความรอบคอบเพราะคนที่พูดจาหวานหูอาจเป็นภัยได้ เรื่องย่อ นิราศพระบาทมีทั้งเรื่องราวชีวิตและอุปนิสัยส่วนตัวของสุนทรภู่โดยเน้นความรักที่มีต่อนางจันภรรยา ซึ่งสุนทรภู่สามารถเชื่อมโยงความรู้สึกที่มีต่อนางกับสถานที่ที่เดินทางผ่านได้อย่างกลมกลืนบางตอนสะท้อนอุปนิสัยบางประการของสุนทรภู่ความมีอารมณ์อ่อนไหวดังตอนที่พรรณนาถึงความสะเตือนใจที่เห็นซากปรักหักพังของกรุงศรีอยุธยาบางตอนสะท้อนชีวิตสาวชาววังและชาวบ้านตลอดจนวิถีชีวิตของคนในสังคมไว้ด้วยเช่นการแต่งกายของสาวชาววังที่ร่วมขบวนเสด็จการแต่งกายของสาวมอญที่สามโคกและลักษณะบ้านของชาวมอญในสังคมไทยสิ่งที่กล่าวถึงวิถีชีวิตในสังคมได้ชัดเจนที่สุดคืองานวัดพระพุทธบาทอันเป็นงานสำคัญและยิ่งใหญ่ กวีบรรยายภาพงานรื่นเริงที่มีการละเล่นต่างๆและการประดับตกแต่งสถานที่อย่างสวยงามสะท้อนให้เห็นว่าคนไทยมีอุปนิสัยชอบความสนุกสนาน สุนทรภู่คิดถึงแม่จันคนรักเพราะต้องตามเสด็จพระองค์เจ้าปฐมวงศ์ไปนมัสการพระพุทธบาทสระบุรี ถึงคลองขวางบางจากคิดถึงอุปสรรคที่มาขัดขวางและการจากคนรักมาขออธิษฐานให้เทพที่รักษาระวังช่วยปกป้องรักษาคนรักและพ่อใครคิดร้ายขอให้ตาย ถึงสามเสนเมื่อครั้งก่อนเรียกสามเสนเพราะมีการฉุดพระพุทธรูปขึ้นจากน้ำใช้คนมากมายพระพุทธรูปก็ไม่เคลื่อนที่จึงเรียกที่นี้ว่าสามแสนแต่ชาวกรุงเรียกเป็นสามเสน ถึงบางพลัดรู้สึกอนาจใจที่พลัดพรากจากคนรักมา ถึงบางซื่อชื่อบางเหมือนกับความซื่อสัตย์ของพี่ขอให้น้องซื่อตรงเหมือนชื่อบาง ถึงบางซ่อนเหมือนคนมาซ่อนน้องหรือจะซ่อนน้องไว้ที่นี่ ถึงบางวัดโบสถ์ตลาดแก้วมีน้ำวนมีต้นไม้มากมายเห็นแมลงภู่ตอมลูกจันทร์ ถึงตลาดขวัญเป็นเมืองรอบนอกมีเรือนแพมากมาย ถึงปากเกร็ดแวะกินข้าว ถึงบางพูดคนอื่นพูดคุยแต่ตัวพี่นั่งนิ่งนึกถึงคนรัก ถึงวัดเทียนถวายบ้านใหม่มีต้นตาลมากเจ้าของตาลอยากได้ลูกตาลจึงปีนต้นตาล ถึงบางหลวงใจร้าวร้อนดังสรปักถึงบ้านกระแซงเร่งผีพายมาจนถึงสามโคกแดดร้อนเห็นชาวมอญนุ่งส่งเดินเห็นขาขาวขาวใครมองเห็นก็คงนึกชอบบ้านเรือนไม่เหมือนบ้านคนไทย ถึงวังตำหนักพักพลเจ้านายเสวยเสร็จก็ไปต่อน้ำไหลยังมีเวลาลง ถึงทุ่งขวางบ้านกระบือเกาะราชครามกระแสน้ำยังแยกเป็นสองทางถึงเกาะเกิดเหมือนกรรมที่ต้องมาราชการจึงเกิดความโศกมากกว่าเกาะดินถึงเกาะบางออินมีน้ำวนเล่ากันเป็นวังเก่าสมัยอยุธยากษัตริย์พระสนมออกมาชมนก ถึงเกาะพระมีสำเภาล่มอยู่ถึงเกาะเรียนเรียมรู้สึกร้อนใจถึงท่าเสือแต่พี่มองไม่เห็นเสือถ้ามีจริงจะวิ่งออกจากเรืออุทิศเนื้อให้เป็นอาหารของเสือเข้าคลองตะเคียนเป็นถิ่นของพวกแขกตานีหน้าตาไม่น่ามองถึงปากช่องคลองตะเตียนเห็นวัดวาอารามมากมายเจดีย์ศาลาการประเรียนโบสถ์กุฏิชำรุดพัง ถึงวัดทานมาใหม่ชื่อวัดเหมือนความทรมานความทุกข์ของพี่ เห็นราชวังเก่าร้างรกดังรังกาเงียบดังป่าช้า เมืองที่สิ้นกษัตริย์เงียบดังป่าเมื่อครั้งที่กรุงเต็มไปด้วยต้นแฝกและขมปู่ย่าตายายเล่าถึงเมืองครั้งกรุงศรีอยุธยาเจิญกษัตริย์ทรงทำนุบำรุงบ้านเมืองดับทุกโศกของประชาชนน่าสรรเสริญยิ่ง ถึงวัดนางปลื้มทำให้เราปลื้มลืมความรักพักกินข้าวกินไม่ค่อยลงค้างคืนที่นี่เจ้านายบรรทมในเรือพระที่นั่งจนรุ่งเช้าก็เดินทางต่อ ถึงคลองหัวรอมีรอเก่าๆของพวกพม่า ถึงศาลาเกวียนล่องเตียนมองกาเกวียนมาบรรทุกความรักสักหกเจ็ดเกวียน ถึงบ่อพงท่าทีพงคงจะมีความสุขจะใช้พงความทุกข์ให้หมดสิ้นถึงปากจันชื่อพ้องกับแม่จันถึงระบางระกำนึกถึงเคราะห์กรรมที่ต้องตกทุกข์ระกำกายจนมาถึงบางระกำ ถึงพระนครหลวงยิ่งโศกเศร้าใจต้องไปอีกหลายคืนถึงแม่ลาเมื่อมาก็ลาแม่ ถึงอรัญญิกตะเคียนด้วนสาลาลอยมีต้นงิ้วงามอยู่ริมตลิ่งถึงวังตะไลมีบ้านเต็มไปหมด ถึงบางขวางเป็นท่าเรือขนข้าวของเสียงขึ้นไว้ที่ศาลา เนรกรมพระปรมานุชิชิโนตขึ้นศาลาส่งน้ำส่วนพวกเราลงว่ายน้ำเพื่อนช่วยบีบยวดจัดกองช้างยี่สิบเชือกโดยเลือกตัวที่เดินดีเป็นช้างพระที่นั่งพระองค์เจ้าปฐมวงศ์เข้าบรรทม พวกเสวกามาต่างเหนื่อยอ่อนนอนเหมือนตาย รุ่งเช้าเมื่อกินอิ่มแล้วและเมื่อพระองค์เจ้าปฐมวงศ์ทรงช้างก็เคลื่อนขบวนสองข้างเป็นช้างตั้งด้านหลังเป็นพวกหาดเล็กตัวพี่เคราะห์ร้ายต้องขึ้นช้างตกน้ำมันเพื่อนแกล้งตกมือมันจึงพาวิ่งเข้าป่าไปตัวพี่หงายหลังแต่ท้ายช้างคว้าได้ทัน ถึงชายป่าหน้าประโคนคิดถึงน้องรักเข้าดงยางที่ลู่ล้มทับกันเสียงนกจอแจเสียงดุว่าวทำให้เปลี่ยวใจสองข้างทางเต็มไปด้วยเถาวัลย์ ถึงบางขโมดมีทานตะพานช้างเดินทางมาได้หนึ่งร้อยห้าสิบเส้นมีต้นโพใหญ่ผู้คนอยู่พักที่นี่สองข้างทางมีของขายมากมายมีทั้งของคาวของหวาน ถึงบ่อศกมาได้สองร้อยห้าสิบเส้นถึงสะใหญ่พี่สายช้างเดินต่ออย่างคึกขนอง ถึงหนองคนทีมีสนามนองมีหญ้าสีดำมีรอยเท้าช้างลึกเป็นหลุมเป็นบ่อเดินต่อมาอีกสามร้อยห้าสิบเส้นเห็นทางสองข้างเป็นป่าเขา ถึงศาลาที่สามเณรอยู่ร่มด้วยต้นไม้ป่านี้พรานว่ามีเสือไปมาต้องไม่ประมาทยามพี่คิดกลัวเสือเดินข้ามป่าเขาทางประมาณสี่ร้อยเส้นถึงสะยอพี่แวะเขาดกนำเสด็จบูชาเทวาอารักษ์ให้ป้องกันภัยอันตรายเห็นเขาดกนึกถึงตัวเองที่ต้องมาอยู่กลางป่าสู้รึกใจหาย เสด็จจากสะยอประมาณเที่ยงถึงวัดบ่ายโมงผู้คนล้นหลามเวลาเย็นเสียงประโคมโมรีดังเซ็งแซ่วันนี้วันขึ้นสิบห้าค่ำจันทร์ทรงกลดไฟตะเกียงรอบพระมณฑปประกอบกับแสงจันทร์เห็นผาได้ชัดเทียนดาอกไม้สว่างจับเขาแวววับพระจันทรส่องแสงต้องยอดมณฑปดูสุขใสหน้ามุกเห็นเป็นเงางามพลุกระจายเป็นช่อเหมือนดวงจันทร์เสียงดังลั่นป่าต่อมาเริ่มสงบอากาศเย็นลงต้องนอนหนาวตากน้ำค้างกลางป่าเมื่อหลับก็ฝันว่าน้องจันมาอยู่ใกล้เมื่อตื่นก็ไม่พบอย่างที่ฝัน รุ่งแจ้งหาธูปเทียนไปนมัสการมีผู้คนมากมายประตูตรงหน้าบันไดนาคมียักษ์สองตนยืนถือกระบองอยู่มีนาคในบันไดดูเหมือนเลื้อยได้จริงขย้ำเขี้ยวขบปากเหมือนมีชีวิตมีต้นกัลปพฤกษ์อยู่ในวัดมีการโปรยทานในวัดด้วย ตะวันตกริมณฑปรูปดาบยิ้มเห็นฟันขาวนุ่งหนังเสือใส่ชฎายาวขั้นบันไดมีมณฑปมีสิงโตตั้งกระหนาบเหมือนจะกระโดดไปด้วยพี่ชมมณฑปลายต่างๆเช่นกระจังบัวหงายดอกจันก้านแย่งดอกจอก ผนังที่ฐานปัดเป็นรูปครุฑจับหน้ากินนอนเทพนมใบระกาหน้าบันที่ชั้นมุกประดับด้วยทองสุกสว่างงามราวกับยอดยุคุณทรกระจังแซมใบระกานาคสะดุ้งกระดึงร้อยใบโพธิส่งเสียงดังหงังเหง่งประสานกันเมื่อได้ยินก็วังเวงใจ ประตูประดับด้วยมุกลายกระหนกรุครุฑนาคยุทธนาคในเครือวันรูปยักษ์กอดกระบองสิงโตเทวดาชมพูพานสุครพีถือพระขันนารายณ์ทรงครุฑพรหมทรงเทพถืออาวุธทรงช้างผนังทาด้วยสีทองบุแผ่นเงินมณฑปน้อยทำด้วยทองจำจรัสเพดานประดับด้วยกระจกกลิ่นควันของธูปเทียนหอมตลบทั่วห้อง พี่นั่งข้างพระองค์เจ้าปฐมวงศ์ประนมมือกราบแล้วอธิษฐานขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยบันดาลให้ชาติหน้าเกิดเป็นคนมั่งมีอย่าพบพานกับหญิงขี้หึงเพศยาห่างไกลคนชั่วสมหวังในรักปราศจากโรคภัยรูปงามครอบครัวมีสุขพ้นจากถูกปองร้ายมีเกียรติยศอธิษฐานแล้วก็ลาฝ่าพระบาทไปเที่ยวป่าขึ้นขาโพลังกาเป็นหินชันมีต้นโพธิลังกาเรียงรายศาลาทรงรีมีระฆังให้คนตีระฆังเสียงดังไม่ขาดเสียวข้ามีดงลันทมโดยมีกุฏิมีถ้ำมีพระพุทธรูปอยู่ในถ้ำมีผู้คนนมัสการมากมาย เอนน้อยเสด็จมามีคนกางกลดหักทองขวางถวายพี่หลบทางพลาดตกเขาแต่จับกิ่งสแกไว้ทันเจ็บแต่ต้องทนไว้เพราะอายเดินทางต่อพวกนางสนมก็แกล้งเยาะเย้ยพี่เจ็บใจจึงรีบหนีมาถึงเขาขาดพี่ถามถึงชื่อผู้ใหญ่เล่าให้ฟังว่าทศกัณฐ์ลักนางสีดาขึ้นรถหนีพระรามมาจนกงรถมากระทบเขาขาดกระจายจึงเป็นที่มาของชื่อเขานี้ พูดถึงเขาขาดก็นึกเสียวใจถ้าต้องขาดจากแม่จันเหมือนชื่อเขาพี่คงเศร้าใจเดินทางต่อด้านล่างชมไม้เห็นกิ่งแก้วพาดพิงอยู่กับกิ่งเกตฝูงนกประสานเสียง พี่น้ำตาคลอเพราะยังคิดถึงน้องจันเห็นต้นระกำเหมือนกับความระกำของพี่เห็นไม้จันชื่อต้นก็มาคล้องจองกับน้องทำให้พี่คิดถึงน้องยิ่งนัก ถึงเชิงเขาที่มีถ้ำมีไม้รอบๆชื่อถ้ำประทุนปากถ้ำมีศาลาพี่ชวนสตรีเข้าถ้ำด้วยหกคนถ้ำมีลักษณะเป็นปล่องหินเป็นพุ่มน้ำไหลย้อยเหมือนกับเม็ดฝนพอเทียนดับผู้หญิงก็ชนผู้ชายก็กรีดร้องเสียยงก้องถ้ำชายถือโอกาสกอดหญิงเหล่านั้นพอออกจากถ้ำหน้าตามอมแมมบ้างถูกเล็บหยิกเป็นรอยถึงถ้ำกินนระเต็มไปด้วยต้นไม้มีลักษณะเป็นถ้ำวงต้องผ้าพะเดาะพองไต่ลงไปถึงจะลงได้ถ้ำนี้เป็นถ้ำลึกเมื่อลองโยนหินลงไปแล้วเกิดเสียงกึกก้องสนั่นถ้ำต่อไปเดินทางถึงบ่อพรานล้างเนื้อมีกลิ่นเหม็นคาวอยู่บนยอดเขามีสุนัขสองตัวมีตาเหมือนกับคนดูแล้วช่างน่าขันแต่พี่กลับเศร้าใจเพราะถ้ามีน้องจันมาด้วยน้องก็คงจะถามพี่ไม่หยุดเสียง ถึงถ้ำชาละวันมีหินแวววาวดังดวงดาวรูปเมฆสีม่วงมรกตทับทิมแดงมองดูแง่หินคล้ายรูปสัตว์ต่างๆเนินหินผาดูน่ากลัวเหมือนกับหินจะตกลงมาเทียนสว่างกลางถ้ำแสงจับหินแวววาวพี่ชมไปใจก็ตรมไปเพราะน้องจันไม่ได้มาด้วย กลับวัดพระพุทธบาทรู้สึกเหนื่อยตกค่ำนอนราวกับตายเช้าก็เที่ยวต่อไปเที่ยวตลาดเห็นขนเม่นนึกถึงน้องที่ใช้ขนเม่นสางสอยผมเห็นนาคพืชสมุในไพรลักจันวันเปรียงแก่นปรุลายลูกหัวล้านมันพี่มาถึงบ่อโพงเป็นทางเตียนโล่งชมป่าจนถึงแนวถ้ำที่ลำธารน้ำไหลเห็นหินเต็มไปหมดชายหญิงว่ายน้ำส่งเสียงหัวเราะเฮฮาทั้งพระทางประสกและสีกากระทุ่มน้ำเล่นอย่างสนุกสนาน พี่มาถึงธารเกษมต้นศกทอดยอดไปกลางห้วยจึงผูกชิงช้าให้พวกผู้หญิงขึ้นไกวเล่นกัน ดูเหมือนกับนางสีดาผูกคอตายเถาขาดสาวๆตกน้ำคนหาด้วยความขบขันแต่พี่นั่นต้องเศร้าเรื่องน้อง คำขนานนามว่าธารเกษมสมชื่อเหมือนอีเหนาตอนใช้บนธารเต็มไปด้วยน้ำและหินเขียวสวงสายสวมรายเรียงพันไม้นานาพันลอยในน้ำถึงใจช่ำก็ค่อนชื่นใจหนุ่มสาวนับร้อยจับคู่ลงเล่นน้ำอย่างสนุกตัวพี่ต้องจากน้องมากลางป่าเหมือนอีเหนาต้องจากนางจินตรา พระสุธนะห่างนางมโนราพระรามร้างนางสีดาพอตะวันคล้อยก็กลับ พบเพื่อนที่รู้จักก็เฉยคอยฟังแต่เพียงว่าจะกลับเมื่อไหร่พี่จะได้ทูลล่าไปหาเจ้าแรมหนึ่งค่ำเจ้าพระยาประคลักกุลหาปีคณะนายบุญยังไปเล่นฉลองศาลามีละครผู้คนมากมายพอละครจบก็มีมวยชกกันมีคนดูมากก็ได้รางวัลมากพระองค์เจ้าปฐมวงศ์ตรัสสั่งจะกลับวันรุ่งขึ้นเดินทางถึงท่าเรือก็รีบพายไม่มัดตั๋วพี่อยู่ในท้องน้ำแต่ใจนั้นไปถึงก่อนกายแล้วใช้เวลาครึ่งวันกลับถึงเมืองความโศกเศร้าเริ่มจางหายไป คุณค่าวรรณคดี ด้านเนื้อหา การเดินทางในสมัยนั้น ลักษณะบ้านเรือนการแต่งกายสมัยนั้น อาหารการกินในสมัยนั้น คุณค่าวรรณคดี ด้านสังคม วรรณคดีเรื่องนี้สะท้อนภาพวิถีชีวิตของคนไทยในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น สะท้อนชีวิตสาวชาววังและชาวบ้านตลอดจนวิถีชีวิตของคนในสังคมไว้ด้วยเช่นการแต่งกายของสาวชาววังที่รวมขบวนเสด็จการแต่งกายของสาวมอญที่สามโคกและลักษณะบ้านของชาวมอญในสังคมไทย คุณค่าวรรณคดี ด้านวรรณศิลป์ ความพิถีพิถันในการใช้คำอย่างประณีตบรรยายให้ผู้อ่านสามารถรับทราบซึ้งในความหมายเห็นภาพเคลื่อนไหวเกิดจินตนาการตามสัมผัสอารมณ์และความนึกคิดต่างๆที่ผู้แต่งถ่ายทอดออกมาเป็นบทประพันธ์เช่นความเศร้าที่ต้องจากคนรักวิถีชีวิตของคนในสมัยนั้น สมาชิกผู้จัดทำ นายอิสยาสร้อยแก้วม ห้าห้องสี่เลขที่สอง นายวริศธรฤทธิเนติกุลม ห้าห้องสี่เลขที่สิบสอง นางสาวเมธาพรโพเตียม ห้าห้องสี่เลขที่ยี่สิบเอ็ด นางสาวอภิญญาสอนโสม ห้าห้องสี่เลขที่ยี่สิบห้า จบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ